เราจะไปไหนกันคะ
ไปซื้อปลา
โอเคไปกันเลยนะคะ
ไปเลยจ้า
ค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอดแล้วนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ติดไฟแล้วนะคะ
ถึงแล้ว บ้านทรัพย์รุ่งเรือง ก๋วยเตี๋ยวเรือ กาแฟ
ยังอยู่นี่ห่วยคุณนี่ก็สิไม่ก็ให้
เอาไปแดกปลาบ่
ดัง
เอากัปตันบ่แดกปลา
ก็
เหมือนฝนสิตกนะคะ ดูอากาศ
ไม่หนาวครับวิรถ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 
รถอะไรคะ หลบเราก่อนสิ
อืม
ไม่ยิ่งมาครับดู
ผู้ชายแล้วเนาะผู้ชายผมยาว
เป็นไรอยู่วะ
นี่ ซีเวียนจนคือหาย
ไอ้ใจมาแม่แม่
บรรยากาศแบบ
เออเจอเจอ
ท้องฟ้าสวยมากเลย ถึงแล้วนะคะ นี่เป็นสระบัว
เจอ
สระบัว น้ำฟ้าบ่ออกข้างหลังบ่พอ
มาถึงออก
อันนี้บ้านเพื่อนนับตังค์นะคะ ลูกชายเพิ่นเป็นเพื่อนนับตังค์นะคะ ออฟที่ยูซูนิกอ่ะ ออฟมูตังงัน ถึงแล้วนะคะทุกคน ไปเดิน ไป นาน ใช่เพื่อนหนูไหม ฮะ นั่น ไปยัง
ไอ้เรื่อง งูใหญ่ ไม่ยาน ไม่ได้แล้ว
งางดีๆเราตอนนี้เรามาตรง สระ ตรงที่เพาะพันธุ์ปลานะคะ เป็นกสิมาตักปลาหายนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บเดียว เฮ้ย อย่าไปเลยลูก
คนนี้เดี๋ยวก็ยศต้นให้
นี่นี่นี่ดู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  แม่ก็บอกไป ไม่อาไม่ไปอาก็กลัวเหมือนกัน
ไอ้หนักเหรอ
เดี๋ยวเราซูมเอาก็ได้นะคะ
ลาลา
ดูพู่กัน
ไหวก็ดี ไหน ระวังนะระวังตกนะ ตกไปปลากินเธอหมดเลยนะ
บรรยากาศรอบๆนะคะ
ฉันก็จะตัวเย่
น้องเล็กก็มานะคะ บรรยากาศรอบๆสระค่ะ
ดูคู่กัน มันกัดเอามือเถอะ เฮ้ยเฮ้ย เออเออมันแทงมือมันกัดกินแน่ เฮ้ยเลือดออกอุ้ยกูกันคือเลือดออกนะ เฮ้ย โอ้ย
ถอยมาหาแม่เลยเลย
เลือดออกทิพย์
ถอยมา
กัปตันอย่าจับเด้ มาเห็นโอ้
ถอยออกมาก่อนลูก
นั่นกินแท้กินแท้
โอ้
กัน
บ่ยานบ่อุ้ยอุ้ยเฮ้ยนั่นเห็นบ่น้ำน่ะจับที่ล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยานยานบ่ล่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการแพ็คปลานะคะ แล้วก็จะเติมลมนะคะ เพื่อให้ออกซิเจนแก่ปลานะคะ สิได้บ่ตาย
เยอะมากเยอะมาก รอดู หาดูหาดู
ไอ้ตูนไอ้ตูนโบราณแล้ว เข้าไปอยู่เข้าไปอยู่สอน
ที่ก่อนจะมาเถียงเรานิดนึงต้องเถียง
เอาไปดูไปดูไปดู
มีเบิ่งให้ถุงอีกเบิ่ง
ครับ โอ้ย หัว
มันติเจ็บได้ โซ่นี่ที่เจ้า
บอกโอ้โหมันตาม
เดี๋ยวงูเลยงูเลย
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับ ตอนนี้ก็ฮอดนาแล้วนะพี่น้อง เราก็สิเอาปลามาปล่อยใส่ไร่นานะคะ เราก็สิขนถุงปลานะคะ ไปไว้ อ่า ไร่นาเพื่อที่เราจะปล่อยนะคะ
เราเรามาปล่อยกันครับ
ปล่อยหยังล่ะครับ
ปล่อยปลาครับปล่อยปลา
ไปเลยครับ ตังอย่าลงน้ำเด้ลูก
แม่แกะให้แน่
จะให้พี่เค้กมาเป็นคนแกะ
เป็นความแกะให้แน่
เออห่วย
ใหญ่เงาเฮาใหญ่ใหญ่เฮาดูมาแกะ
มันเด็ก
จอละแม่แกะให้แน่
เดี๋ยวพี่เค้กสิเป็นคน
ตั้งกับปล่อยกันหน่อยแม่แกะให้แน่แกะให้แน่
การปล่อยปลาครั้งสุดท้ายในชีวิต
What?
ยังไงอะ
อีดาดีดีดี
ตังอย่าลงน้ำ
ให้ตีนตั้งลง
บ่ต้อง
ตีนนั่นล่ะแฮ่งต้องลงบ่ได้ สองร้อยตัวนะคะ สามถุงนี่
แม่รักตอนนั้นกิ่งไปใส่ราคาไป
ตัง
ตั้งกับปล่อย
เอามีดมาอันจิ้มบ่ เอามีดมาก็ได้
เอามีด แกะแกะ
เดี๋ยวพี่เค้กจะเป็นคนปล่อยเองนะคะ
อู้ น้ำข้าวแล้วน้ำก็เล่น
เอาเลยเตี้ย ปล่อยถุงแรกก่อนนะคะ
อุ้ยป้าป้า
อ่านไปแล้วเห็นไหม
อุ้ย
เค้กค่อยๆปล่อยหน่อยสิ
แม่เราแกะตัวนี้มาพี่แค่มาแกะตัวนี้แม่
ก็ได้อยู่
โอ้นะพี่ซื้อบอกสายฟ้านะแม่
อ่า มันโป่งไปเองมันบ่ต้องตัดหรอก เอาถุงไว้แล้วใส่หยัง
เอา
อุ้ยพี่เค้ก
แม่
ไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เค้กปล่อย
ให้ตั้งกับปล่อยตัวนี้มองหนักปล่อยอ่ะตัวนี้
ให้พี่ อ่าให้สองคนนั่นปล่อยเด้อเค้กเด้อ
แกะปล่อย
ตังขา
ปล่อย
โอ้ย อันนี้ก็สิมีแต่ให้
เออแม่
โอ้หอมดี หอม
เอาให้น้องปล่อย
พึ่งอ่ะพึ่งข้าวนึง
อยู่เทิงหันละอยู่เทิงหันละ
ตายบ่คือตัวม่วน
อ่ะอ่ะอ่ะมองนี่มองนี่จับนี่ที่ลาปากมันนี่
โบ ปล่อยลงไปเลย ให้มันปล่อยลงไปเลย
ไปไปน้องกัน
โอ้ย
<laughs>